ตอนนี้ไอพาทุกคนมาที่ปราสาทสัจธรรมนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันศุกร์นะทุกคน แต่คนก็นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่เหมือนกันนะทุกคน ค่าเข้าผู้ใหญ่ห้าร้อย นี่ทุกคนก็ซื้อตั๋วเสร็จแล้ว เขาก็จะได้ให้สายข้อมือมา อ๋อไอเพิ่งรู้ว่าเขาจะแบบว่าเหมือนว่าแบ่งเป็นกรุ๊ปเขาจะมีแบบไกด์ที่คอยแนะนำนักท่องเที่ยวด้วยนะทุกคน ก็จะแบ่งเป็นแบบว่าเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เป็นภาษาไทย กรุ๊ปไทย กรุ๊ปอังกฤษอย่างนี้ทุกคน ซึ่งรอบที่ไอเข้ามานี้จะจะอยู่อ่ารวมกับชาวต่างชาตินะทุกคนก็จะเป็นกรุ๊ปที่เป็นไกด์ภาษาอังกฤษนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาไกด์นะทุกคน ไกด์เออ
มากนะคะ โอเค thank you ค่ะ
อันนี้รอบภาษาอังกฤษอ่าบ่ายสามสิบนาทีใช่ไหมคะ
ใช่จ้า เดี๋ยวลงได้เลยจ้า
ก็จะเดินตามทุกคนไป เดินเป็นแถวอย่างเป็นระเบียบนะทุกคน นี่ไง รับบทใส่หมวกวิศวกร แล้วก็เติมเดินตามเข้าไปทุกคน คือทุกคนต้องได้รับหมวกนี้ แล้วก็ต้องเดินตามเข้าไป หล่อนจะสวยแค่ไหนหล่อนหล่อนก็นั่งใส่หมวกนะจ๊ะ แล้วฉันอยู่ปลายแถวคนเดียว แต่เย็นเย็นดีนะทุกคน วันนี้มันจะมาร้อนนะมันก็เหมือนอากาศร้อนแต่ว่าข้างในมันมีต้นไม้ แล้วไกด์ภาษาอังกฤษอยู่ต้นขบวนแล้วฉันอยู่ท้ายขบวน ถามว่าฉันได้ได้ยินอะไรไหม <laughs> ก็คือไม่นะทุกคน
And ceiling. So if we want to add more design, we just make more design tiles like this and extend the stick at the back so that if you want to add more design, we just slide in. Yeah, slide in to add more. Now everyone, this is how we construct our columns or pillars inside the museum. First, we join two woods together like this, put glue in the middle. Lastly, we put the weight on top. That way this wouldn't move. Now everyone, I'm sure you're wondering what are we using as a substitute for our nails. So this is what we use, guys. We interlock the wooden wedge and wooden feet together like this and put it in a circular hole. That way this would act as our nails, guys. Amazing, right? So everybody, let's all proceed at this area right here, the front of the bank. Over here indicates the chemical that we use to prevent termites and fungi.
Now everyone, just a quick reminder that the Sanctuary of Museum, it is not a temple. It is but a museum. But the reason why we like to ask to cover yourself because
แกแล้วฉันรับบทเป็นแบบว่าเป็นลูกทัวร์แบบว่า <laughs> โดยแบบโดยแบบปริยายไปเลยทุกคน <laughs> ฉันเหมือนมากับทัวร์ตอนเนี้ย ทุกคนดูช้างข้างหน้า ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะทุกคน คือแปลกตามาก เราก็ไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทัวร์เสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ไอก็กำลังคิดอยู่ว่าจะไปที่ไหนต่อ คือไม่ใช่ว่ามันไม่มีที่ไปนะทุกคน คือมันมีที่ไปเยอะจนคิดไม่ออกว่าเราจะอ่าเอาตัวเองไป <laughs> drop ไว้ที่ไหนต่อนะทุกคน เดี๋ยวเอาเป็นว่าทุกคนก็ไปลุ้นต่อเนาะ แต่เอาจริงๆป้าไอว่าอ่าห้าร้อยบาทที่เขาเก็บอ่ะมันคุ้มมากเลยนะ เพราะว่าเขาดูแบบว่าทำงานเหนื่อยกันจริงทุกคน เออ ก็แบบว่าห้าร้อยบาทนั้นสำหรับไอนะไอก็ว่ามันคุ้มนะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะทุกคน ที่พัทยาไทยแลนด์บ้านเรานะทุกคน
One hour later.
ทุกคนไอเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าที่เทอร์มินอลเขาจะโดดเด่นเรื่องของแบบอาหารถูกและอร่อยนะทุกคนไอก็เลยเดี๋ยวจะมากินข้าวที่นี่นะทุกคน ว่ามันจะเหมือนที่กรุงเทพหรือเปล่านะทุกคนที่กรุงเทพก็คือตรงอโศกอ่ะคือไอเคยกินมาแล้วอร่อยจริงถูกจริงแล้วก็ สมคำเลื่องลือเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไอจะมา ลองที่เทอร์มินอลพัทยานะคะทุกคน แต่ตอนนี้ไอเดินหาของกินก่อนนะทุกคนไม่รู้ว่า จะกินอะไรดีนะทุกคนเดี๋ยวเราไปมาดูด้วยกันว่าเราจะได้อะไรกินนะทุกคน เราก็ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะทุกคนสรุป เดี๋ยวเรามาชิมกัน แต่คือน่ากินมากทุกคนมันน่ากินจริงๆนะ นี่ มันน่ากินจริงๆนะทุกคน รสชาติเต็มสิบให้สิบเลยทุกคน คือกับข้าวเทอร์มินอลมันอร่อยเนาะ ที่กรุงเทพก็อร่อย
Two thousand years later.
ทุกคนออกมาเดินตอนแบบว่าหลังหกโมงเงี้ย อากาศดีเลยนะทุกคนไม่ค่อยร้อน ตอนไอออกมาตอนห้าโมงเย็นไอแบบว่าเดินเข้าไปในห้างใหม่เลยเพราะว่ามันร้อนมาก ตอนนี้อากาศกำลังดีทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งเนาะนี่เขามีที่ให้นั่งด้วยเดี๋ยวไอ้ก็จะแบบว่าเดี๋ยวชิมนิดๆหน่อยๆนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปที่โรงแรมแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมไก่ไก่ นี่ไงไก่นะโรงเรียนอันใหญ่มากดูดิ ก็จะมีเป็น กุ้ยช่ายนะทุกคน นี่เลยเพิ่งอุ่นร้อนๆเลยจริงๆอะอยากกินหลายวันแล้วทุกคนแต่ไอหาที่กรุงเทพไม่ได้ทุกคน นี่ เรามาชิมกันทุกคนคือแบบยังร้อนๆอยู่เลย อืม คือแบบว่า สมความอยากแล้วทุกคนวันนี้ได้กินแล้ว อืม กำลังจะบอกว่าอย่าหยดใส่กางเกงนะ ดู ขอให้มันซักออกนะทุกคน <laughs> เพิ่งจะคิดเมื่อกี้ หยดเลย